วันนี้มาแวะกินข้าวกันอยู่ที่นายพลหัวป่าหม้อไฟ สาขาสองนี่ พากินมาดู กินมาดูควายนี่ครับ แม่ออนเห็นควายไหม
อืมตัวใหญ่ด้วยอืม
โอ้ยเด็กกินข้าวหน้าควาย โอ้ยมามา โอ้ยจำจำเว้ยจำจำอ่ามา
อื มเก่งจัง
โอ้โหวันนี้ใครเป็นยูทูบเบอร์ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
เร็ว เออ มื้อนี้อันนี้เป็นต้มยำเนื้อปลารวมไข่ สนนราคาที่เก้าสิบบาท อันนี้ไข่เจียวปูหกสิบบาทนะครับ ว้าว กะเพราเนื้อตุ๋นด้วยแปดสิบบาทโหน่ากินว่ะ อืมหอมๆเลย กินกินไหมกินกินอะไรไม่ได้กินไข่เจียวได้เอาปะ เอาไข่เจียวไหม เอาไหม อ่าดูนี่ เห็นไหม แม่แม่ <laughs> อ่าบอกแม่ออนกินเลยให้แม่ออนกินกับย่าก่อนเลย อ่าตอนนี้เราได้มาถึงแล้วนะครับ นี่บรรยากาศภายใน ของเราได้วิลล่าหลังที่หนึ่งให้ลองพาเล่นน้ำแล้ว อ่าระหว่างนี้เราก็นะลงเล่นน้ำกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็หน้าบ้านของแต่ละหลังเนี่ยก็จะมี สระว่ายน้ำเนาะแล้วก็ลงเล่นได้ตามสบายเลย วันนี้ก็แค่เปลี่ยนชุดเนาะเปลี่ยนชุดที่เป็นแบบว่าชุดสำหรับการเล่นน้ำนะ มีห่วงยางนี่เราซื้อห่วงยางมาให้เจ้ากินทีด้วย ในขณะตอนที่เล่นนะก็มีฝนลงมานิดๆนะนี่ วี ไอ พี ไปเลยกลางร่มนะ แต่ตกนิดเดียวแหละตกแป๊บเดียวก็หยุด ไม่ได้ตกนาน นี่ ด้านหลังนะเดินมาด้านหลังของรีสอร์ทหน่อยก็จะมีเป็นสระใหญ่อันนี้จะเป็นสไลเดอร์นะ เล่นได้เลยเต็มที่นะครับแต่อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำที่ไม่มีกระดุมข้างหลังนะ อ่าหลังจากเล่นน้ำแล้วก็มาถึงในช่วงของมื้อเย็นนะครับก็จะมีอาหารให้สั่งกินได้นะจะเป็นชุดหมูกระทะ
นี่ดินเนอร์หน้าห้อง
อันนี้ก็ ชุดละถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นทะเลห้าร้อยบาทแต่ถ้า standard รู้สึกจะสี่ร้อยบาทนะ แล้วก็จะมีสั่งทอดมันมาให้แม่ด้วย มีสั่งยำมากินเพิ่มนะ แล้วก็พวกน้ำน้ำแข็งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าจะสั่งหรือจะเอามาเองก็ได้
นี่
ก็นั่งกินกันหน้าห้องพักเลยนะมันจะมีที่ไว้ให้นั่งของใครของมัน
มีการ ฉลองเค้กวันเกิดล่วงหน้าของวันใหญ่
หรือว่าจะไปกินที่ร้านอาหารข้างบนก็ได้นะเขาจะเหมือนจะมีร้านอาหารอยู่ข้างบนด้วย ก็สั่งอาหารกินได้มันจะมีเวลาอยู่ว่าครัวจะปิดกี่โมงนะ
ทำไมจะจะเทน้ำใส่หรือจะใส่
แบบแป๊บ
เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศภายในนะครับ ของเราได้บ้านพักวิลล่าหมายเลขสองนะ ตรงนี้ก็เป็นแบบเต็นท์นะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรรถบ้านนะ โซนรถบ้านอยู่ตรงนี้ โอ้คาหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวเดินไปดูรอบนี้ อ๋อโซนรถบ้านจะเป็นอยู่ตรงนี้นะครับโซนรถบ้าน มี มีสองคัน ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำแบบสระระบบเกลือนะ นี่มีข้อกำหนดตรงนี้ โว้ค่อนข้างใหญ่เลย มีตรงนี้หนึ่งส่วนนะครับ ตรงนี้ก็เล่นได้โอ้มีสไลเดอร์อยู่ข้างล่างด้วยนะ ไปเดี๋ยว ไปดูตรงส่วนสไลเดอร์ตรงนี้นี่สไลเดอร์ครับ สไลเดอร์จะอยู่ตรงนี้ อืมลงไปข้างล่าง โอ้ น้ำจะลึกน่าจะอยู่ประมาณครึ่งตัวเนาะ นี่เลย พามาดูด้านข้างนะ ค่อนข้างจะกว้างอยู่เนาะ สระจะอยู่ข้างล่าง มาเล่นได้เลยตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนวิลล่านะครับ นี่เลย ของเราอยู่นู่นเลยวิลล่าสอง หลังที่เห็นอยู่ตรงนู้นเลยนะ ตรงนี้จะเป็นโซนครอบครัวหน่อย เมื่อกี้ที่ไปนั่นคือโซนข้างล่าง บรรยากาศในตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเจ้าตัวเล็กยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวเตรียม ไปกินข้าวเนาะ กินข้าวได้ถึงสิบโมง นะครับ แล้วก็เช็คเอาท์เที่ยงนะ ถ้าเช็คหลังเที่ยงชั่วโมงละสี่ร้อยบาท นี่ตอนเช้าเราต้องมากินข้าวกันที่ตรงนี้นะครับ นี่เลยสถานที่กินข้าวเนอะ
ไปซื้อมา
ไป อ้าวเดี๋ยวเดินขึ้นข้างบนก่อน
ขึ้นได้ป่ะ
ดูดิกินดูมีอะไรกินบ้าง โอ้ยไส้กรอกกับแฮม
สลัด
อันนี้สลัด กินกินอะไรเอ่ยกินอะไร เรากินอะไร ตื่นหรือยังอะ
ผัดซีอิ๊ว
ฮะ ผัดซีอิ๊วกินเปล่า
แม่มีผัดซีอิ๊วนะ
กินไหม
นี่ไงกะเพรานกอยู่ทางนี้
นี่แหละเครื่องอยู่ ของสูง
นกมาให้อุ้มมา
นี่
เออ
นะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
มากินกับย่าตัดให้พ่อตักข้าว กินเอาอะไร
ไข่ดาว
มีข้าวกะเพรา ว้าว ไหนไข่ดาวต้องบอกก่อนเหรอ อ่าเดี๋ยวเรามาลองกดกันนะครับเอาแก้ววางเลยปั๊บ เอา คาปูชิโน่ไหมหรือเอาลาเต้ดีกว่าเนาะ สตาร์ท ไป ออกมาแล้วออกมาแล้วดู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  เฮ้ยมีนมออกมาแล้วเห็นไหมข้างล่าง กินแล้ว เออเอาวะล่ะเอาป่ะ น่าหนูเทกาแฟแล้ว เห็นไหมเทกาแฟแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว <coughs> เอาไปแล้ว นี่ขึ้น ready แล้วก็ หยิบออกมาได้เลย ไป ฮะ นู่นไงอยู่ตรงนู้น นั่นนะมุมที่คนเสื้อฟ้า เครื่องปรุงอยู่ตรงนั้น เออ มาแล้ว ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ ตึ้ง นี่อาหารเช้าเท่มากเลยผัดกะเพรา มีขนมปังด้วย
ไข่ยังไม่ได้
เดี๋ยวขอกินก่อนเนอะ ใช่ไหมกินไปกินนะกินนะ ติ่ง